กราบสวัสดีท่านผู้ชม เชิญพบกับรายการก้าวทันโลกไปกับเหรียญคริปโตเคอเรนซีรายการที่จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงการลงทุนเกี่ยวกับเหรียญคริปโตเคอเรนซีเริ่มจากข่าวที่หนึ่ง เช้านี้นักลงทุนได้เฮ เนื่องจากราคาของคริปโตเคอเรนซีอันดับหนึ่งอย่าง BTC อยู่ในช่วงขาขึ้น ขาของนักลงทุนได้ขึ้นมาก่ายหน้าผากเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ข่าวต่อไป นักลงทุนหน้าใหม่ชาวไทย ต่างเชื่อว่าการลงทุนในตลาดคริปโตเคอเรนซีมีอาถรรพ์เนื่องจากยิ่งช้อนยิ่งจม ยิ่งช้อนก็ยิ่งจมลงไปอีก แต่พอเทขายราคากลับดีดตัวขึ้นมาเป็นสีเขียวอย่างน่าตกใจ เป็นที่อัศจรรย์ใจ นักลงทุนชาวไทยต่างเรียกร้องให้ผู้พัฒนาชาวไทยพัฒนาเหรียญกุมารทองคอยขึ้นมา เพื่อให้เหมาะสำหรับการลงทุนและการบูชา ช่วงเช้าจุดธูปจุดเทียนบูชา พร้อมถวายน้ำแดงสองขวดกล่าวอาราธนาบริกรรมคาถาขอพรให้กุมารทองคอยมีแต่ขึ้นมีแต่ขึ้น เพื่อให้ได้ผลกำไรไปใช้สอยในชีวิตประจำวันและใช้หนี้ใช้สินต่อไป จบข่าวต่อไปเชิญพบกับข่าวต่างประเทศ สวัสดี